อันถามว่าแม่ไม้นี่อันซีเรียสเรื่องเกรดก็แบบอยากให้ลูกได้เกรดดีอย่างนี้
ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเกรดว่า ซีเรียสเรื่อง
การเรียน
การเรียนมากอะไรเงี้ย
อืม
แต่มันก็มีแอบนิดนึงมีแอบนิดนึงว่า ต้องให้แบบเหมือนคนอื่นอะไรเงี้ย
อืม
อาจจะเป็นชุดความคิดเก่าๆที่ว่าเราต้อง คนอื่นเขาเรียนได้ดีทำไมเราเรียนไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
ใช่มันจะเป็นชุดความคิดที่แบบนั้น
อืม
สำหรับตัวผมเองก็ สำคัญได้ว่าท่านก็ไม่ได้หวังอะไรว่าต้อง เรียนเก่งเหมือนคนอื่นมากเกินไป ขอให้เรียนจบก็พอ
อืม อืม
ใช่เท่าที่ฟังจากท่านมา ฟังจากแม่มา
อืม
ครับ
เอออันไม้จังบอกว่าอันไม้จังอู้คำว่ารักแม่เนาะ <coughs> เวลาปิกไปบ้านหรือว่าโทรศัพท์เนี่ยผมฮักแม่นะครับแต่
ก็ อย่างที่บอกว่าถูกเลี้ยงมาด้วยอารมณ์ที่
อืม
ผู้ชายนะ
เออ
นิสัยของผู้ชายก็จะผู้ชายจะเป็นคนไม่กล้าพูดคำว่ารัก
อ๋อ
ใช่ปะล่ะไม่กล้าพูดคำว่ารักแบบตรงๆ
อืม
อาจจะพูดเป็นคำอื่นแทนอะไรเงี้ยหรือว่าแสดงออกมาเอง
แสดงว่าบ่ค่อยได้อู้คำว่ารักแม่
ไม่ค่อยได้พูดนะ
ผมรักผมฮักแม่นะครับบ่ค่อยได้อู้
ใช่ไม่ค่อย
อืม
ยกเว้นที่เป็นกรณีที่แบบวันแม่อะไรเงี้ยที่ทางโรงเรียน
อืม
โรงเรียนจัดกิจกรรมอะไรเงี้ยก็เอามาลัยไปให้ก็รักแล้วก็กอดนะเป็น
อืม
pattern ของการบอกรักแม่วันแม่
อืมเพราะตั้งแต่นะอันตอนละอ่อนนี่นะเฮาก็บอกรักแม่โดยที่เฮาก็บ่ฮู้ตัว เฮาบอกฮักแม่ได้เต็มปากเต็มคำเลยผมรักแม่นะครับน้องท็อปรักแม่น้อยเนี่ยนะ
อ๋อ
เออเฮาก็บอกรัก เออน้องท็อปรักแม่น้อยเต่าขี้จ้างขี้จ้างเลยรักเต่าฟ้ารัก
อ๋อก็รับเข้า
ก็เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันตอนเด็กๆก็จะมีคำนี้นะแม่ถามว่ารักแม่แค่ไหนแล้วก็บอกว่ารักแม่เท่าฟ้า
เต่าฟ้า อืม อืมแต่พอโตมาไอ้ยังบ่ฮู้ทำให้เฮาเป็นเฮากลายเป็นว่าเฮาบ่กล้าบอกรักแม่
ไม่
ใช่มันแบบ
อืมอืม
จะบอกแต่ก็เกิดความรู้สึกเขินอายในใจขึ้นมา
เออคำว่าหมายถึงว่าอู้คำว่ารักรักรักแม่นะครับเนี่ยนะ
อืม
น้องท็อปรักแม่นะครับเนี่ย
ทั้งที่ พูดออกไปมันก็ง่ายเนาะแต่ความรู้สึกที่จะพูดเนี่ยมันยากใน
อืม อืม อืม
ตอนหน้าในตอนที่เจอกันเนาะ
อืม บางครั้งมันเป็นไอ้อย่างที่รู้สึกข้างในเนาะแต่ว่าพอเราจะอู้ไปเนี่ยมันก็ มันก็รู้สึกว่า อัน
ที่
เป็นความอายขึ้นมาในใจเลยว่าโดยไม่มีเหตุผลอะไรนะ
เออ ด้วยความเป็นนั้น เป็นแม่ลูกกันเป็นพ่อลูกกันก็อันซึ่งฮู้กันอยู่แล้วทั้งไหน
เออ
เอออย่างพ่อผมนี่คือว่าอันบอกอู้อย่างพวกนี้เลยอืม แม่เนี่ยจะแม่นี่จะบอกอยู่เวลาโทรมากูหลอกอันแม่บอกว่าอันแม่รักลูกนะเออ
อืม
แม่รักลูกนะพอเพิ่นได้ยินคำที่ก็เออกันครับ
รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมา
อืม
มันเป็นความรู้สึกที่
มัน
ง่ายๆเนาะ
อืม
มีค่าแต่มีค่ามาก มากกว่าการไปพยายามหาเงิน
อืม
โดยที่เราก็ หวังว่าเงินจะทำให้เรามีความสุข
อืม
ทั้งๆที่ความสุขก็อยู่กับเรา ใกล้ๆอยู่กับเราตลอดอยู่กับเราตั้งแต่เราเกิดมาแล้ว
อืม
อยู่กับเราตั้งแต่9
อืม
เดือนที่ท่านอุ้มท้องเรามาแล้วความสุข
อืม ผมนี่ก็เป็นคนหนึ่งนะที่อัน แม่ก็เลี้ยงมา อย่างดีอะ ก็แต่จะบอกว่าจะอู้ไปนี่คือทุกวันนี่ที่เป็นที่อะก็เกิดมาจากการเลี้ยงดูจากครอบครัวนะ หมายคือก็
อืม ใช่เหมือนกันครับ
ที่เฮาเป็นในทุกวันเนี่ยเพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเกิดจากการเลี้ยงดูจากครอบครัว อืม ผมก็เป็นคนหนึ่งที่อันบ่กินเหล้าบ่สูบบุหรี่ แล้วก็อัน บ่ค่อยชอบ อัน ไป เที่ยว ที่ไหนไกล มันอาจจะด้วยการที่เราใช้ชีวิตมาแบบเนี้ย มันจะว่าเราเก็บกดหรือว่าเราอะไรอย่างนะ เพราะว่า
ไม่ว่าเราโลกส่วนตัวสูงหรือว่าอะไร
เออ อืมเพราะว่าตอนที่เราอยู่ที่บ้านเนาะตอนสมัยตอนที่เราอยู่บ้าน ก็พ่อแม่ แม่ก็จะตั้งแต่ละอ่อนละแม่ก็จะห้ามมาอันเนี่ยห้ามออกไปนอนบ้านเพื่อนนะห้ามไปเล่นบ้านเพื่อนตอนกลางค่ำมาค่ำมาคืนเพราะว่ามันอันตรายเนาะแล้วก็พ่อกับแม่เนี่ยบอกได้มีเวลาที่จะ ต้องไปรับ จากบ้านเพื่อนปิกบ้านนี่เนาะพ่อกับแม่ก็ทำงานตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเหนื่อยแล้วอย่างเงี้ยปิกมาหมดแรงก็อันอยากจะพักผ่อน เออพ่อผมก็เป็นกินเหล้าสูบบุหรี่นะ ทุกวันเนี่ย
ใช่
พ่อกินเหล้าสูบบุหรี่แต่ว่าผมก็บ่ได้อันกินด้วยตามพ่อเพราะว่าแม่ก็บอกว่าเนี่ยห้ามกินนะมันบ่ดีเหล้าบุหรี่มันบ่ดีแต่ว่าเขาก็
อืม
อยู่ด้วยกันได้เขาก็อยู่ด้วยกันได้ถึงแม้ว่า ผมบ่กินเหล้าบ่สูบบุหรี่ แต่พ่อผมทำใจอย่างว่าแต่ก็ยังใช้ชีวิตด้วยกันได้ มันก็บ่ได้อะไรอย่างมากมาย นั่นแหละเลยบอกว่าเนี่ยอัน อย่างที่เฮามาเป็นทุกวันเนี่ยที่เฮามาเป็นทุกวันนี้ได้เนาะ หรือว่าอนาคตเฮามั่งมีมา เฮาก็อย่าลืมพ่อแม่เฮาเนาะ
ใช่
บางครั้งเฮา หลงตัวไป เฮียนสูงขึ้นมา ก็คิดว่าเนี่ยทุกอย่างเนี่ย เป็นมาจากความสามารถฉันล้วนๆ
อืม
พ่อแม่นี่อันบ่ได้ช่วยหยังเลยพ่อแม่ก็แค่ส่งเงินมาหรือว่าบางคนก็ว่าพ่อแม่บ่ได้ช่วยหยังเฮาก็ฉันก็กู้กยศ พ่อแม่ก็แค่ให้ค่ากินค่าใช้แต่เธอลืมไปแล้วว่าตอนละอ่อนน่ะใครเลี้ยงเธอมา
อืมใช่
อืม ใครเตียน
ดีดีมากเลย
ดูแลเธอมาถึงวันหนึ่งมาเธอโตมาแล้วเธอหลงลืมเกิดอีโก้เกิดอะไรอย่างขึ้นมาในใจ
เกิดอัตตาขึ้นมาในใจ
อัตตาว่าเออเนี่ยฉันเก่งฉันทำมาอย่างขึ้นมาได้ตัวเก่า
ใช่
แม่บ่ได้ช่วยอย่างเลยป่อบ่ได้ช่วยอย่างเลย
อืม
ถามว่าเก่งเนี่ยเก่งมันก็ดีนะแต่ว่าเก่งมันก็ต้องคู่ไปด้วยคุณธรรมด้วย
อืม
ตัวเออต้องคู่ไปด้วยคุณธรรมตัว
ครับ
ต้องมัน มีการแบบเข้ากับผู้คนได้ดีเนาะเออถามว่านิสัยอย่างพวกเนี้ยนิสัยสันดาน การปฏิสัมพันธ์กับสังคมอะไรอย่างพวกเนี้ยถามว่าสถาบันแรกที่สอนเฮาคือใครล่ะ
อืมต้องเป็นสถาบันครอบครัว
เออถ้าบ่ใจ ครอบครัว อืม